มานี่สิริพรอยู่บัญญาป้อง
มาพี่มาพี่มาซื้อผักนี่
มาเจอ
มาซื้อผัก ขายแตง
รถพุ่มพวงนะคะทุกคน
พุ่มพวงนะครับไม่ใช่รถเข็นนะครับ
พี่น้อง
นั่นอีกหมูเล่าป้กติเรามีไข่มีหยังหลายกว่านี้ได้นี่
โอ ยพี่น้อง มามามาเดี๋ยวสิพาซื้อ จะกินอะไรดีวันนี้ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ
ปกติเรามี แค่นี้ มือนี้
หนึ่งสองสาม
มือนี้คือมีแค่นี้
เจอรถพุ่มพวงพี่น้อง
โอ้
อันนี้หมูบด
หมูบด
หมูบดเราจะเอาไปทำอะไรกินไหม20 บาท
เอาสิ
เอาหมูบด เอาหมูบดด้วยค่ะ
เอาจักบาท
เอา2 แพ็คค่ะ เดี๋ยวจะไปทำลาบหมู
หอมรวมด้วย
แล้วก็หอมรวม
พอนั่นแหละ สุดยอดแล้ว
แล้วก็หอมรวมพี่น้อง
คนละมอง
ถ่ายภาพนี่ยัง หอมรวมพี่น้อง ของหนูเอา2 แพ็คด้วยค่ะแม่ แล้วก็ข้าวต้ม หนึ่งถุงค่ะแม่ 20 บาท
อันนี้จักบาทนี่ 10 บาท 10 บาทบอก
เอาหอมแดงนะแม่ถุงหนึ่ง
หอมแดงนั่งก่อน
เอาหอมแดงน้ำพี่น้อง
ตกลงมากับฝนตกลงมา
บนเน่าได้บนเน่าได้
มาแห่นางแมวได้กับเขาแล้วนะคะพี่น้อง
อันนี้
ของหนูไปจักบาทค่ะแม่
อีสานแห่งนางแมว
แห่นางแมวค่ะพี่น้องซื้อกับเขาพร้อมพี่น้อง
ข้างเด้อข้างเด้อบ่ได้เอาเงินมานำ
ได้ YouTube พร้อมได้
ของหนูไปจักบาทแม่
พี่เตอร์พร้อมเอ้ย
เป็น 75 บาท
ราคาย่อมเยานะครับ รถพุ่มพวง
นี่ทุกคนได้แล้วค่ะ
แป้งแป้งแป้งเอาบ่แป้ง
มะเขือเรามีอยู่
แป้งแป้ง
มีมะเขือแล้วนี่มะเขือแบบนี้2 ถุงอยู่บ้าน
ไม่แตงอ่ะแตงกวาสวยๆนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
มันจะกินบ่เมิด
กินมะเขือก็พอแล้ว
พริกป่นเพิ่น5 บาท พริกป่น5 บาท
เอาพริกป่นมา5 บาทอ่ะเป็น80 บาท
8 บาท
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะได้รับพี่น้อง